สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับจะมาแชร์นะครับเป็นตัวอัปเดตนะครับตัว Office สามหกห้า นะครับ แถบ Icon เนี่ยมีฟีเจอร์อัปเดตใหม่นะครับ ก็ผมเพิ่งได้มาลองใช้เมื่อ สองสาม วันก่อนนี้เองนะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ก็คือเดิมเนี่ยตัว Icon ในตัว PowerPoint เนี่ยกดมาแล้วนะครับในแถบ Insert ตรงนี้นะครับย้ำว่านี่คือ Office สามหกห้า นะครับ สามหกห้า เนาะแบบคนที่ซื้อเป็นรายปีนะครับ ตัวเนี้ยมันเพิ่งปล่อยออกมานะครับ ปกติเวลาเรากด Icon เข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีแค่เฉพาะแถบ Icon นะครับ แต่ตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ย Icon ก็เปลี่ยนไปมีเยอะขึ้นดีขึ้นนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ มีหลายหมวดหมู่ด้วยนะครับ เยอะจนแบบเรากดไม่ได้แล้วผมต้อง search เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าแบบเอมันใช้อะไรดีนะครับเนี่ย มีเป็นแบบ commerce นะครับเนี่ยแยกมาให้หมดเลยนะครับ มีเทคโนโลยีนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ย people นะครับ business คือเยอะขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ข้อดีมาครับ นี่เขามี cut out people ให้ด้วยนะครับ คือหมายถึงว่าเนี่ยครับเป็นออกแบบคนเป็นฝรั่งนะครับ ก็คือเนี่ยบางทีเราอยากใช้คนเป็นแบบหน้าปก หรือเป็นแบบคำอธิบายอารมณ์คนอะไรพวกนี้ครับเนี่ย มันก็มี emotion เป็นแบบรูปคนเข้ามาให้ คือหมายถึงว่าเนี่ยเรากดปุ๊บติ๊กเข้าไปนะครับ เนี่ยก็จะเป็นคนออกมาให้นะครับ ซึ่งข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันเป็นภาพแบบพื้นหลังนะครับ แบบเอ่อโปร่งใสเป็น พี เอ็น จี ก็คือหมายถึงว่า เวลาเราไปใส่กับรูปอื่นเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย รูปเขาก็ชัดด้วยไหมครับเผื่อบางทีเราอยากจะแบบเอเนี่ยคนกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับเนี่ยอยู่ใน insert นะครับ กด Icon นะครับ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเนี่ยมีรูป cut out people นะครับ มีเยอะมากนะครับ ก็ลองไปแบบหาดูได้ว่าเนี่ยอยากได้คนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีท่องทงท่องเที่ยวอะไรด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ดีนะครับ stock image นั่นเอง คือหมายถึงว่า หลังจากเนี้ยถ้าเราอยากได้รูปนะครับ ลอง search อันนี้ดูก่อนได้เลยเนาะเนี่ยสมมติ building นะครับ เนี่ยเราจะทำมาเป็นหน้าปงหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กดได้นะครับ อย่างสมมติเนี่ยผมชอบรูปนี้เนาะก็ติ๊กถูกไปเลย กด insert เข้ามา มันก็จะเป็นตัว stock photo เข้ามาให้นะครับ เนี่ยแถมนะครับถ้าเกิดใครมีตัว เอ่อเขาเรียก design idea เนี่ยมันก็จะเด้งต่อมาให้เลยนะครับเนี่ย ว่าเออเราอยากเซตเป็นแบบไหนเป็นโค้งๆหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ เอ่อ design idea มีอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าข้อดีคือไอตัว insert Icon ตัวนี้มันมีสต็อกเข้ามา stock image เข้ามาให้ด้วย ยิ่งเนี่ยคือผมเวลาทำรับ present ออกแบบให้ลูกค้าเนี่ยโหคือตอนนี้แบบผมฟินมากนะครับ บอกเลยคือมันทำให้ทำงานได้ง่ายและเร็วขึ้นมากนะครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาครับเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็ เผื่อใครอยากเอาไปใช้เป็นแบบ เอ่อ เป็นแบบตัวการ์ตูนเข้ามาในสไลด์อย่างเงี้ยก็ทำได้ แต่ตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใช้นะครับ ผมจะมาว้าวกับพวก Icon Cut out people แล้วก็ stock image นั่นเองนะครับ คือตัวนี้เด็ดมากบอกเลยชอบมากนะครับอ่ะ ใครถ้าใครมีอัปเดตก็ลองได้ลองเล่นดูได้นะครับ ทีเนี้ย จะเล่าแบบนี้ครับว่าบางคนเนี่ยจะไม่มีนะครับ ผมแนะนำแบบนี้เนาะลองไปอันนี้ดูนะครับ ย้ำว่าเป็น สามหกห้า นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ กดเป็นตัว Account นะครับอ่ะตัวนี้มันจะเขียนชื่อรุ่นอยู่ใช่ไหมครับ เราใช้เป็น Office อะไรก็เนี่ย สามหกห้า นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวอัปเดตฟีเจอร์ใหม่เร็วๆนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ Office Insider ตรงนี้นะครับสำคัญมากตรงนี้นะครับ กดลงมาปุ๊บนะครับ กด Change Level ครับปุ๊บกดเข้าไปเลยนะครับ เราต้องติ๊กข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ย Sign in me for early access to new release Office ก็คือมันจะให้เราเนี่ยสามารถมาเป็นผู้ทดลองฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เขาจะปล่อยออกมาได้นะครับ เนี่ยก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดโอเคไปแค่นี้เวลามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะอัปเดตมาให้เผื่อบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยบอกว่าใช้ สามหกห้า แต่ว่าทำไมเรากด Icon แล้ว มันไม่มีล่ะ ต้องไปติ๊กตรงไอ Office Insider ตัวนั้นด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ก็ลองมาเล่นดูกันได้นะครับ ดีมากๆเนาะชีวิตดีขึ้นเยอะเลยสำหรับการทำ present นะครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ